อันนี้เรามาแวะกินข้าวนะครับกินกาแฟที่ ผาฮี้นะครับ นี่ครับ บรรยากาศ ดูนะครับถ้ำหลวงครับถ้ำหลวงที่เราจะไปดูกันครับถ้ำหลวง
แต่มาถ่ายรูป
นี่ เราแวะกินข้าวก่อนครับที่นี่มีเต็นท์กลางเต็นท์เนี่ย ยอดดอย เป็นอาหารแบบอันนี้เหรอ
ข้ามไปละ
เป็นอาหารแบบ พื้นเมืองอาหารพื้นเมืองนะครับ
ค่ะ
อาขา
แต่ยังไม่เรียกอร่อยมาก
อากาศก็ยังเย็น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 หนาว นิดนิด นี่ครับร้านกาแฟ
นี่ของเราจะไปหารูปร่มสีเขียวเนี่ย แต่กับข้าวที่นั่นมันเป็นจานอ่ะ เข้าใจไหม ถ้าเราจะกิน
เนี่ยครับ
การก่อสร้าง
ที่ผมมาที่เนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งคือการก่อสร้างของเขาเนี่ย
จีน
นี่
ยอดจริงๆอันนี้วิโรจน์กำลังบอก
สะพานไม้ไผ่ เดินไปอ่ะ
อ๋ อ
ใช่มันจะขึ้นรถ
เป็นสะพานไม้ไผ่ให้เดิน
แถวเนี่ยเราข้าวมันจะเดินอ่ะจะเดินเล่นอ่ะเดินเล่นอ่ะ
อ๋อ
ถ้าสนใจอ่ะ
ไปดูเหรอ ถ้าสนใจพี่โรจน์บอก
จะเดินขึ้น ไป
<laughs> เป็นสะพานไม้ไผ่ เรามาแล้วเราต้องไปดู
สะพานไม้ไผ่ สองเรา
ระวังรถนะครับ
รวมก้าว ผ่าน
ที่ผมชอบมาที่เหนือเนี่ยชอบอย่างหนึ่งเนาะใช่ไหมนะ
ครับ
คือการก่อสร้างเขาเนาะแบบ
ภูมิปัญญาอีกแบบหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นภาคอีสานก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งภาคเหนือก็จะเป็นอีกแบบ
ภูมิปัญญา ใช่ใช่
การเป็นอยู่มาแต่บรรพบุรุษเนี่ยทำยังไงให้
คือ
มันบัง
ดูก่อสร้างเขาแต่ละอย่าง
ลมบังความหนาวทำยังไงบ้านถึงจะอบอุ่นได้โอ้โหสุดยอด
ใช่ใช่ คือพวกนี้ถึงจะจบสูงแต่ก็ทำไม่ได้
ใช่
ใช่ไหม
อย่างเราเข้ามานี่ยังงงๆเขาจะตั้งเสาในพื้นที่ที่มันลาดชันเนี่ย
ต้องเป็นประสบการณ์เท่านั้น ใช่ใช่
ต้องเริ่มยังไงก่อนเรายังคิดไม่ออกเลยมันตั้งได้ยังไงตั้งเสาแล้วทำบ้าน
อ่า อ่าใช่ใช่
ทำเป็นระเบียงออกไปอย่างเงี้ยเนาะพี่
ดูหมู่บ้านนะครับตรงนี้เป็นหมู่บ้าน
จัดได้ว่าแต่ละภาคนี่มี
อันนี้เป็นอะไรเนี่ยชิงช้าเหรอ
ความวิเศษไม่เหมือนกัน
น่าจะเป็น เขาห้ามเปล่าน้องแมวน้องแมวเขากันรั้วไว้เข้าไปได้ป่ะ
เขาได้เขาห้ามรถเข้า
เข้าได้เหรอ อ๋อรถเข้าไปห้ามรถเข้าไป อันนี้น่าจะเป็นชิงช้านั่งได้4 คนมั้ง
อ๋อเหมือนที่
แต่มันพังไปแล้ว
จังหวัดไหนที่มันหมุนให้อย่างเงี้ย เอาคนมาหมุน
นี่ครับบ้านผาฮี ครับ
เดี๋ยวตอนเย็นน่ะเดี๋ยวจะลงไปเห็นเลยเนี่ยอันนี้ก็เป็นหน้าคนนี่
นี่ครับ
อ้าวถ่ายให้หน่อยค่ะ
วิว
ไม่เห็นไหมว่าเป็นหน้า
เห็นไหมเป็นหน้าคนน่ะ
ถ่ายตรงนี้ดีกว่าใช่ไหม
นี่หน้าผานะครับ
ลูกนี่บังอยู่เลยมองไม่เห็น
นี่หน้าผา มีเต็นท์เนี่ย
มาสิล่ะ Take a seat please. Take a seat please.
จะ
มาเดี๋ยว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 
ใช่ดีวะ
เนี่ย มีตาน้อง กระเป๋า
เดี๋ยวเราไปนั่งวิจัยที่ร้านอาหารตอนนี้มันร้อนอยู่
ขอ
ไปครับ พี่โรจน์บอกไปนั่งวิจัยที่ร้านอาหารกัน
ร้านอาหารไม่เห็น
ไปตามพี่รถไป
ครับ
ไปจะไปถ่ายจะถ่ายรูปไป
วากิวตาดัง
เปิ้นไปทำเปิ้นไปหาห้อง
ว่าคนหิวแล้ว
อย่าว่าแต่เปิ้นหิวกูก็หิว
เนี่ยชุดอย่างเงี้ย รอบเนี่ย ที่บอกอะ กับนี่กับนี่เป็นจานอะจะเอายังไง
นี่ครับอาหารวันนี้ที่เราจะกินกัน อันนี้น่าจะเป็นเม็ดกาแฟนะครับ นี่ที่ตากแห้ง
นี่นะบ้านนางอย่างเงี้ยแหละ
เออจริงๆไม่ใช่ เขามันเครื่องประดับเยอะนะเขาบอกคนมีตังค์ ใช่ชุดนึงหลายแสนนะ
เราเข้ามาแล้ว
หลายบาท
เอาค่อยเอาไปไว้ไหน
ไป
หาผล
แล้ว
เอามา อันเนี้ยร้าน
นี่ครับ ดู
เรารีบไปเซเว่น
โลโก้ครับ จุดขายเขานะครับนี่ ราคาฟุตบาทนะครับ รสชาติภัตตาคารนะครับ อีก 20 เมตรนะครับ
ตอนขึ้นก็เดินถอยหลังขึ้น
ครัวอีสาน พี่โรจน์บอกตอนขึ้นเดี๋ยวหันหลังขึ้นครับ <laughs> เดินต้องระวังนิดนึงว่ารถวิ่งขึ้นลง นี่นะนี่ทางขึ้นลง นี่กาแฟ แช่กาแฟด้วย
อ๋อนี่ตากนี่เม็ดกาแฟ
ที่ตากกันนี้เป็นเม็ดกาแฟนะครับผม ระวังรถนะครับ ไปแอบถ่ายเม็ดกาแฟ
ดีจ้ะ
อีอ่ะ
อะไรดีจ้ะ ตัว ขโมยของถั่วลิสงระบอกวันนั้นเอาไว้ทอดแล้วกันกินกับแกล้ม
อาหารชน
พี่โรจน์ก็แช่เพราะอะไรนะครับแช่เพราะ
เอาหัวออกสิเธอ
แยกไงเอาหัวออกที่มันไม่สมบูรณ์ไง
อ๋อ
เอาหัวเธอน่ะออกบังแดด
มันไม่สมบูรณ์ไง
อ๋อ
เขาจะแยกออกแยกออกกันนะ นี่เป็นชุดอย่างเงี้ยเนี่ยเราสั่งเป็นชุดนี้ก็ได้
อ๋อ
อันนี้ที่เป็นชุด 499 อันนี้เป็นจานก็ได้อย่างเงี้ย
อืม
พี่ เนี่ยถ้าเป็นชุดเป็นน้ำพริกอย่างนี้ อันนี้
อ๋อ
รากหอมชู
อืม น่ากินอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้มันเป็นชุดไงนี่
อืม
วิเชียรนั่นเลย
น้องไปกินนี่ถ้าเป็นชุดที่นี่นะ
พี่รู้จักไก่ย่างวิเชียรบุรีไหมพี่
ถ้าเป็นชุดที่นี่ทำให้เป็นไปที่
ดู
เดินกลับมาที่นี่นะ
อันไหนที่เราจะไปห้อยขาอยู่ ห้อยขามีกับข้าวไหม
สั่งจากนู่นไปนู่นไม่ได้หรอ
ไม่ได้
น่าได้
<laughs>
ไม่ได้หมดนะ
หมด แล้วแต่ไปกินที่ไหนเดี๋ยวก็สืบเอง
อ๋อ
เห็นไหม
ไม่แต่ที่นั่นเขาเป็นจานเดียวอ่ะ
อ๋อเรากินหลายอย่างไง
อันไหนน่ากินไอแบบเป็นชุดโอ้น่านั่ง
ดูครับเป็นภัตตาคารเลยตรงนี้ อืม
เราจะไปแบบ
แต่เราจะกินแบบห้อยขา เราไปหาขาห้อย
เอาขาห้อยแล้วเอาหัวลงมาตักกินเลย
ห้อยขา <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมยังไม่เข้าใจอาจจะต้องไปดูกันครับ
เอ้ย
มีปั๊มน้ำมันด้วยเห็นไหมครับ
อันนี้แผนที่ชุมชนครับ
บ้านหัวหน้าเผ่านะครับ
ท่องเที่ยว โอ้ตรงตอนนี้เราอยู่จุดไหน บ้านหมอผีนี่ไงเลย ใช่ไหม
ในบ้านหมอผี
นี่ตรงนี้หลังนี้ที่เราผ่านมาเลย นี่บ้านหัวหน้าเผ่านี่บ้านหัวหน้าเผ่าตรงนี้
มีเหรอ
นี่แสดงว่าเรายืนอยู่จุดตรงนี้
โอ้
ครับนี่จุดนี้
ดูจากไอ้นี่ก็ได้พี่ ดูจากมีโต๊ะมีอะไร
อืม
โอ้โทษครับเพื่อนบ้านขาดเหลืออะไรมาเอาที่นี่
นี่นะครับหัวหน้าเผ่าเราเองถ่ายรูปให้เราหน่อย
นี่เหรอกาแฟหย่อนขาเหรอ
น่าจะนี่แหละพี่ว่า
อ๋อ
ใช่ใช่
ขาเนี่ย
กาแฟหย่อนขาครับไม่ใช่ไม่ใช่เป็นกาแฟ
กาแฟขาห้อยร่มเขียวนี่แหละแกบอก
ภูผา โฮมสเตย์ครับตรงนี้
ขึ้นไปได้ข้างบน
ข้างบนครับเดี๋ยวเราไปชมกัน
อันนี้พวกกาแฟหมด เอาไปนะ
อ๋อตรงนี้เป็นที่คั่วกาแฟ
นั่งคั่วกาแฟเลยมีเจ้าเขานั่งคั่วกาแฟครับ
นี่ครับนี่มีชนเผ่าคั่วกาแฟด้วย
ลองดูครับชนเผ่าคั่วกาแฟ
เออนี่
เอาขึ้นมาติดไฟ
เอาไปบะมี่
แล้วทำไมกาแฟเหมือนเม็ดมะขามเลยวะ
มาค้ำคั่ว
เม็ดกาแฟ นี่นะ
อันย่ายขายจากบาทจ้า ขายเม็ดเท่าไร
บอละหาเอาบ่
ขายหมูอยู่บ่จ้า ที่สงขลาก็สูง
เอาไหมเอาไหม
เอาไหมนะข้าวคั่วนะ
มองด้วยดิ
คั่วอะไรแต่ใจหลงมากไปดูสิคั่วไปยิ้มไป
โอเค
เอาสั่งกะเพราหมูสับหมูผัดพริกแกง ตำถาดปูปลาร้าลาบหมูใส่รากชูข้าวสวย5น้ำพริก มะเขือเทศ แล้วก็อะไร
เดินสั่งอาหารนี้ยกให้น้องแมวเลย น้องแมวถนัดไหม แล้วพอก่อนก็ได้เดี๋ยวเราสั่งเพิ่มโอ
ค่ะแล้วก็เอา
เค
อเมริกาโน่ร้อนหนึ่งแก้ว
อเมริกาโน่ร้อนครับ
นี่ครับเม็ดกาแฟนะครับ
ครับผม เอาขึ้นบนเลย
มีกาแฟ
อืม
ดีแท็ก
ดีแท็ลด 5%ค่ะ
ดีแท็กลด 5%ค่ะ
ดีแท็ก มีส่วนลดของ ดีแท็ก ด้วย 5%
เบอร์
083 ครับ
ไม่กดอันนี้เลยค่ะ
มากดไหนครับ
ดอกจัน14
ดอกจัน14
จัน145
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ดอกจัน145ใช่ไหมครับ แล้วก็ดอกจัน 6396
ตกลงเลยค่ะ
ตกลงใช่ไหม
ค่ะเบอร์อะไรนะคะ
083 ครับ 417
417
9782 ครับ
ถ้ามันเป็นฝักมันจะยิ่งสวยแต่มันนะ
ครับ โอเคดีมากเลยที่นี่
จาก 660 ลบไป33 บาทเหลือ627 บาท
ถ้าใช้ ดีแท็ก มีส่วนลด 5%
แดงโซดา
ดีจริงๆเลย
กำลัง
ไอ
เอาเป็นน้ำแดงโซดาแล้วกัน
เอาขึ้นไหม
เพิ่ม
เอา
ได้จะแยกก็ได้
แดงโซดา นะครับนี่ก็เป็นวิว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกินข้าวข้างบนครับเราจะขึ้นไปหาที่นั่งกินข้างบนนะครับ
ห้องน้ำอยู่ข้างล่างนะ
ห้องน้ำอยู่ข้างล่างนะพี่โรจน์บอก ของกินอยู่ข้างบนนะครับ
ชุดอยู่นี่
นี่ไปหนูขึ้นไปดิ เราจะไปหาที่นั่งข้างบน
หนูคันใคร
ตอนนี้เราจะกินข้าวกันนะ รอสักครู่ ถ่ายอะไรไม่รู้ถ่ายอะไรบ้างไม่รู้จำไม่ได้
เรามานั่งนี่ก่อน
ถ่ายเยอะอะไรอย่าง
เหมือนเราจะไม่มีที่นั่ง
มีดิ ไม่มีที่นั่งแต่ตอนนี้เราหาที่นั่งก่อน นี่ครับวิวตรงที่เราจะถ่ายนะ นี่ตะกี้ บ้าดิบ้า
พี่ถ่ายแต่ผมถ่ายรูปไม่สวยเดี๋ยวผมถือกล้องให้
บ้า
ถ่ายให้แกหน่อย ผมถ่ายรูปไม่สวย
เดี๋ยวถ้าจะให้ถ่ายสวยพี่ต้องใส่แว่นก่อน
นี่นะครับ เจ้าของช่องนะครับ สุวรรณคร Channel นะครับ
กลับเลยนะเนี่ยชอบละ
1 2 3
นับ1 ถึง 100แล้วหัวเราะฮะ เย้ มาด้วยกัน4 คนไม่ครบบาทนะคนนะครับ นี่ครับดูท่านะครับจะถ่ายรูปให้สวยมันต้องมีท่าครับ
ครับเดี๋ยวเรามาลองอาหารพื้นเมืองกันนะครับ
โอ้หน้ากูนี่อย่างกระโจนเลย
อันนี้เมนูอะไรนะ
ไอ้
ลาบ
ลาบหมูใส่อะไรนะ
ลาบหมูใส่หอมชู
ใส่รากอะไรไม่รู้
ใส่ชูใส่รากชู
รากหอมชู
อ่ะไม่รู้หรอกผม นึกชื่อไม่ออกเดี๋ยวผมชิมดูกันนะ นี่ครับท่านผู้ชมกินแบบอีสานนะนี่ หยิบขึ้นมาอย่างนี้นะครับ
แก่จังวะ
มันเหมือนก้อยกิกปอมไหมพี่ รสชาติเดียวกันไหม
เหมือนขั้วแมวครับ
คั่วแมว
ไม่กินนะ
รสชาติอร่อยกินต้องกินกับแตงกวาแตงกวาต้องแตงกวาบนเขา
เออแบบ ปรากฏว่าไม่ใช่โต๊ะของเรากินแล้ว
ขึ้นมา
ของเรานี่แหละ
ต้องกินสิถ่ายรูปกัน
อร่อยอร่อยอันนี้น้ำพริกอะไรนะ
น้ำพริกมะเขือเทศมะเขือเทศ
น้ำพริก เออ
อันนี้น้ำพริกมะเขือเทศนะครับแต่กล้องซูมมาดูหน่อยนะนี่นะ
น้ำพริกอาขานะคะ
หน้าตาน่ากินมากเดี๋ยวผมจะชิมให้ดู
เกลียดการกินมาก
มีความคล้ายนะครับ ถั่วดิน ที่ใส่ลงไปในนั้น
ถั่วดินก็มา
แล้วก็มีรสชาติคล้ายๆ
อันนี้ชูรส
มันอร่อยครับมันกลมกล่อม
อันอย่าเพิ่งกินเขี่ยเขาโอ้ย
ชูรส
เดี๋ยว
เบิดละ
ขอยัดตูดกับข้าวลงมา เมื่อนี้ครับ เดี๋ยวยังมาไม่ครบนะครับเดี๋ยวรอสักครู่มาครบเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวอีกทีหนึ่งนะ
รีวิว
เดี๋ยวกลับจากนี้ผมจะพาไปสยามพารากอนนะครับ
นี่ครับมาแล้วอีกเมนูหนึ่งครับ อะไรนะตำถาด
ปูปลาร้า
แล้วก็กะเพรานะกะเพรานะครับผม
กะเพรา
มันจะแตกต่างกันอย่างหนึ่งนะครับของคนไทย
มัน
กับคนภาคเหนือนะครับ
แตกต่างกันยังไง
ผัดพริก
อันนี้ผัดพริก
แกง ผัดพริกแกง
ผัดพริกแกง
หมูผัดพริกแกงใช่ครับ
อันนี้ข้าว
อันนี้ก็ข้าวสวยนะครับ
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าว
ข้าวสวย
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ข้าวเจ้าข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า
นี่แหละครับ
โอ้ไม่ใช่เหรอ
ข้าวเจ้าข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า
นี่แหละครับ
โอ้
ไอ้คนถือสวย
คนไหน
นี่ค่ะ
ได้พูดดีนี่เอาทิปไปเลยสัก20
พูดถูกใจค่ะเดี๋ยว
บาท
หมดแล้วใช่ไหมกับข้าวเราหมดแล้วใช่ไหมแค่นี้ไหม
ให้ทิป หมดแล้วค่ะ
นี่นะครับกับข้าวเราวันนี้หมดแล้ว
มันแตกต่างกัน
จำไม่ได้
นี่
ตรงที่ในกรุงเทพบ้านเราจะไม่ใส่พริกไทย
ค่ะ
โอ้จะไม่ใส่พริกไทย เขาจะใส่พริกอะไรพริก
ฮะ
ข้องใจอะไรหรือเปล่าคะ
อีสาน
ไม่ค่ะไม่
ถามได้นะ
ไม่ครับ
พี่มีซอยนิ้วไหมคะ
คุยเล่นกันเฉย
ข้าวซอยน้ำเงี้ยว
ไม่มีอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ข้าวซอยน้ำเงี้ยว นมถั่วเหลืองค่ะ
นมถั่วเหลืองค่ะ
นมถั่วเหลืองไม่มีค่ะ
ที่
ไวตามิลเหรอ
ที่ใส่กับกาแฟ
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
เขามีแต่นม
ๆซอยมิ้ว
มีแต่นมเมจิ
จำ
อ๋อ โอเคครับ
นมมหัศจรรย์
เดี๋ยวเรา มากินกันนะลองดูรสชาติกันครับตะกี้ผมชิมไปอย่างเงี้ยอร่อย
เราจะกินแล้วนะ โรโต๊ะเดียวไหม
เรามาดูว่าผัดกะเพรา
พี่โรดยื้อเอานะยื้อ
แบบ
อะไรแล้วหมุนเอา
ใน เมืองกรุงกับอยู่เหนือเป็นไงนี่
อันนี้ เขาเน้นใส่พริกไทยนะอันนี้
เนี่ย
ที่ในเมืองหรือทั่วๆไปเขาก็ไม่ใส่
อ๋อนี่ใส่พริกไทยเหมือนกัน
เกี่ยวปะวะ
ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่าแต่ว่ามันก็มีนะ นี่เดี๋ยวลองดูรสชาติกัน
ทำไมไม่ใส่วะ
ได้ครับรสชาติ
สร้างก็แค่นั้นแหละความต่าง
ดูแมวสรุป แน่นอนไหม ดูสิดูนู่น
ขอจิ้มหน่อย
อยากโทรศัพท์ตก
เดี๋ยวมันทำโทรศัพท์ร่วง
ผัดพริกแกง
เหมือนนมสาว
อันนี้อะไรนะ ลาบเนื้อ
ลาบหมู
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 ใส่รากชู
ใส่รากชู
ครับ
ชูรสอ่ะ
ใส่รากชูรส <laughs> ไม่ใช่
น่าจะใช่ ที่เคยกิน
ว่าจะเอาไอ้หมอกใส่เดี๋ยวเขาแซวเอาว่าเอาหมอกที่ไหน
มองว่าทางไหน ก็ยังไม่เจอหมอก
โอเคครับตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วครับเราจะไปไหนต่อนะครับพี่รถ
กาแฟคุณปลู
ไปร้านกาแฟคุณปู่ต่อนะครับ
ดังมากเลยครับ
คุณครู
คุณปรูดังมากนะครับสงสัยเอาน่าจะไปไว้ที่วัด
พี่เอาหมวกมาให้ไหม
ไม่มีใครเล่นเลย เงียบกริบเลย
ไม่เคยเล่นด้วยนี่ไง
อะไรนะอะไรนะลืม
นัดเล่น
น่าจะไปไว้ที่วัดนะดังมากเลย
อะไรครับ
อะไร
เงียบระฆังเลย
เคยคุณครู ดัง
ไม่เข้าใจหมายถึง
โอ้
กาแฟคุณปู่
ดัง
มากก็คือดังมากก็เอาไปไว้ที่วัดคือเป็นระฆัง
อ๋อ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 เออเออ
ไม่ต้องมาแปลอีก เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง
ไม่เขาไม่ได้ฟังแต่ว่ารู้แต่ว่าคุณปู่